สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคิดถึงมากอั้ม พัชราภาโผล่กอดแน่นหลังเจอพระเอกช่อง7คนนี้เคยร่วมงานกันมาแล้วสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อกับพระเอกหนุ่มมิกทองระยะในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นกระแสที่โด่งดังมากหลังจากละคร on air บอกเลยว่าเรตติ้งปังทุกเทปเป็นการถือกำเนิดคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งของช่อง7งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องมารอลุ้นกันต่อว่าทั้งคู่นั้นจะมีงานละครเรื่องใหม่มาให้ได้รับชมกันอีกหรือไม่ล่าสุดอินสตาแกรมของอั้ม พัชราภาเธอได้โพสต์ภาพเพื่อนสนิทอย่างหนิงปณิตาและมิกทองระยะโดยได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าคุณผู้จัดการและคุณพระเอกเขามาถ่ายละครแถวบ้านคิดถึงทุกคนเลยนะหลังจากนั้นต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักค่ะรอละครพี่อ้ำอยู่นะยังไม่ลืมนะคะฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าใดๆคือชอบพี่อ้ำแว้นมาส่งหมูปิ้งฮ่าฮ่าฮ่าสวยเสมอค่ะอีกท่านบอกว่าไรเดอร์น่ารักจังค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ